คือนาย อะไรฮะ
ทำไมทำไมทางด้านของ
ดัดแปลงมิเตอร์เนี่ยต้องไปติดต่อในหนุ่มคนนี้
อ๋อ
คือวงในเขาจะรู้กันนี่มีคนทำลายหนึ่ง เปิดครับเปิด
แกะได้เลยครับ
เอาไอ้เข้ามา แยะกว่า กว่าหูออก มันเปิดเข้าไปทำตรงไหน
กว้างๆได้ก่อน เดี๋ยวก็จำคำคนก็ได้
คุณนรกรยืนยืนข้างๆเลยฮะ
กลัวแล้วก็จะจะแงะก่อนวันนี้
ยังไม่ได้แงะเลยครับ
ฮัลโหลครับ
แกะไม่ได้ครับ
เออ เออเออเออ
หมายว่าคือคือคือที่ทำที่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรปิ๊ก
ในในส่วนของการไฟฟ้าภูมิภาคได้ได้การสืบทราบนะฮะสืบทราบในการ มีการมีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับจะเข้ามาดัดแปลงมิเตอร์นะครับเพื่อให้มิเตอร์หมุนช้าลงนะครับแล้วก็เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยที่ใช้ในโรงงานหรือว่าในสวนนะครับแล้วก็แหล่งอุตสาหกรรมต่างๆนะครับมีค่าพัดผิดเพี้ยนไปนะครับคลาดเคลื่อนไปทำให้ค่าไฟลดลง นะครับทั้งนี้ทางเจ้าของสวนหรือทางผู้ประกอบการต่างๆนะครับอาจจะสมรู้ร่วมคิดหรือไม่รู้จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะครับแต่การไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นการทุจริต นะครับทำให้เสียทรัพย์